เออเอาเลย
เฮ้ยมาดูสระว่ายน้ำใครวะเนี่ย ฮะ
บะหมี่โนโนลูก
อืม
เปิดไหม ฮะ
มันก็จะแกะให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้เนาะ
เอ๊ะ
บะหมี่เธอออกหน่อยลูก
เป่าลมปะเนี่ย
เออ
เอา
เอาถอยลิ้นถอย
เป็นหอยแล้ว มีปลั๊กปะเนี่ย
มี
เอ๊ะเอ๊ะลบเอ๊ะเอ๊ะอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอีกเอ๊ะอะไรเนี่ยเอ๊ะอะไรอีก
ไม่เป็นนะเว้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เลยสระ
สระว่ายน้ำไงคะลูก
สระว่ายน้ำไงครับ
สระว่ายน้ำไงคะ
สระว่ายน้ำเหรอ
ไอ้เหี้ยจุดมันอยู่ไหนอะ
อยากเล่นน่ะ
ก็นั่นไง
ไหน
อืม
อ๋อเหรอ พี่เมย์พี่เมย์ทำไงวะ
อยากเล่นน่ะ
กูทำไม่เป็น
อยาก อยากเล่นทางน้ำอ่ะ
พอยังอันนี้พอ
แม่ขา
เนี่ยต้องเสียบฝั่ง
ยัง
แม่ขาหนู
นี้เลย
ฮะ
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแม่งรั่วกลางทาง ต้องมีหลอดสองแล้ววะ
เข้าไหม
ลมไม่เข้าเลย
ไอ้สัตว์กูมั่วแล้วกูมั่วแล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยอยู่รูนี้
แม่ขา
อะไรลูก
แม่อุ้มหนูได้ไหม
ไม่ต้องอุ้มค่ะ
หนู
ต้องเสียบจุดเลยนี่
จับแม่
ต้องอยู่นี่ปะวะ อ๋อ เอาดิ
โนโนไม
โนโน
เออพี่ว่าออกนี้
โน ไม่ใช่
ออกออกนี่เปิดแล้ว
แม่ แม่
เปิดเลย
ห้ามออกเหรอ ห้ามออก
อะไร
ใช่ค่ะ
มันมืดแล้ว
เออไปแล้ว
แล้วเวลาปล่อยลมปล่อยยังไงวะ
ปล่อยลมก็เปิดจุดดิ ดูก่อนว่ามันรั่วหรือเปล่า แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
มันขึ้นแล้ว
จะได้ไม่เปลืองน้ำ แล้วก็สามเมตรอ่ะ
หลบไหม หลบ
สั่งใน TikTok เนี่ย
นั่นแหละ
สามร้อยยี่สิบ
มา หลบอุ้ย จากของเขาอุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ใช่ของเขา
หยุด
โอเค ลมออกหมด
ใหญ่เลย
ไม่ใช่มันต้องปิดจุก
เบา
ใหญ่
ตรงนั้นมีจุกด้วยเหรอ
ใหญ่
มี อ๋ออันนี้ไม่ มันมีชั้นล่างไงสองชั้นเนาะ
บะหมี่บอกว่าจะไปเปลี่ยนใส่ชุดว่ายน้ำไอ้ปิ้นบอกว่าถอดเสื้อให้หน่อย
แม่ขา
เดี๋ยวค่อยมาเล่นวันศุกร์
เออสูงอยู่นะ
โอ้ ใหญ่มาก
อ๋อ
มาก
ใช่
ได้ไหมได้
โอ้โห
พี่ไหมได้พี่นั่งกันไหม
โดนรถ
สูงนั้นเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเด็กเล็ก
ก็สูงอยู่
นั่งกับพี่ไหม
เล่นอะเอาอันเดียวก็พอแล้ว
แต่ไม่แข็ง
สูงแค่อันบนก็พอแล้ว
ถ้าไม่ไม่แตกหรอก
ถ้าเด็กเล็กเล่นอะ
อืม
จานมัน
มันจะจม
พ่อโอ้
จมเลยเหรอ
โอ้
จมสิ
ก็ใช่ไม่มีใครเป่าแม่เมย์ก็ตาแม่ได้ค่ะ
ไม่เมย์ก็ด่า